มีนาซังวายเลยนะคะวันนี้ค่ะเราก็จะพาไปตะลุยชุมชนกันอีกที่หนึ่งเมื่อกี้เราไปใต้มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ เออ
จะไปเหนือกันอีกรอบหนึ่งบอกเลยนะ
อ่ะปวดหัว
มันต้องแบบไปเหนือไป
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงเวียนหัวแต่ไม่เป็นไรเพื่อคุณผู้ชมค่ะ ทีมงานมินาสังวาของเราจัดให้จัดให้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่เหนือแต่ก่อนอื่นต้องไปขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะคะ
ค่ะกับเครื่องใช้ไฟฟ้า Mitsubishi Electric ค่ะ ที่เขามีเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเยอะนะ แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆทั้งนั้นเลย
ครบวงจร
ไม่ว่าจะเป็น
เครื่องปรับอากาศหรือว่าจะเป็นตู้เย็นหรือว่าจะเป็นพัดลมหรือว่าจะเป็นปั๊มน้ำเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบครบวงจรต้องมิตซูบิชิเท่านั้นนะคะใครมีติดบ้านรับรองว่าเลิฟ
เออ ค่ะ ค่ะ
กิ๊บเก๋ยูเรกาฟุ้งฟิงมุงมิงกระดิ่งแมวใช้งานดีแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะกับมิตซูบิชิเดี๋ยววันนี้เราไปกันที่เหนือก่อนไปจังหวัดไหนดี
เออเลิศเลิศนะ เออ เออ เราจะไปพิษณุโลกค่ะ
ไปพิษณุโลกก็ได้นะคะเราจะไปที่ร้านตัวแทนจำหน่ายร้านไทยพาณิชย์มาร์เก็ตติ้งเองและเราไม่ได้มากันสองคนอีกแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ เราก็มีทีมงานมินาซังที่จะพาไปตะลุยชุมชนค่ะ จะไปกันเลยไหม
ไปเลยไหมล่ะ
อ่ะไปเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสองสาวมินาซังอยู่กันที่จังหวัด
พิษณุโลกค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และสำหรับตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ศาลหลักเมืองนั่นเองค่ะ
เราสองคนจะแวะมาสักการะบูชาศาลหลักเมืองก่อน เพราะว่ามาถึงเมืองของท่านแล้วจะต้องไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ในการทำกิจกรรมของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่สองสาวมินาซังค่ะ มาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง
อยากจะรู้ว่าวันนี้หรืออีก 2 วันเราจะพาคุณไปไหนต้องติดตามดูสองสาวมินาซังกันนะคะ ว่าเมืองพิษณุโลกมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะพาทุกท่านไปตะลุยกันให้แบบว่าสนุกสุดยอดกันไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นติดตามเราสองคนให้ดีๆนะคะ
แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราไปไหว้ศาลหลักเมืองกันก่อนค่ะ
ไปเลยค่ะ
นะคะวันนี้มา ขอใช้เสียงรบกวนสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์แล้วก็มีของมาแจกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังจับจ่ายซื้อของในตลาดร่วมใจหรือว่าตลาดรถไฟแห่งนี้นะคะ เราขอเวลาสักครู่นะคะใครที่อยากร่วมสนุกกับเรานะคะ วันนี้เราขนของมาเพื่อมาแจกแจกแจกไม่ได้มา ให้ซื้อเนาะ
ไม่ได้มาเลี่ยอะไรไม่ได้มาขายนะคะ วันนี้ทางมิซูค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการคืนกำไรนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะจัดกิจกรรมกันที่ร้านไทยมาร์ทนะคะ ใครที่ว่างสามารถไปเจอกับเราสองคนได้ตอนเวลา
17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นนะคะ เรามีจับแจกเป็นรางวัลนะคะ ตู้เย็น 6 คิวถึง 2 เครื่องเลย
ใช่ค่ะ พร้อมกับพัดลมขนาด 12 นิ้วอีก 10 เครื่องนะคะ ไม่ต้องซื้อของนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ใครที่อยากได้นะคะ ไปร่วมลุ้นไปเจอกับเราได้ที่ร้านไทยมาร์ทพรุ่งนี้ 5 โมง แต่ก่อนจะถึงพรุ่งนี้
วันนี้เรามาแจกแบบว่าน้ำจิ้มลองเซิร์ฟดูนะคะว่าพรุ่งนี้แจกจริงจะเป็นยังไงนะคะอ่ะใครที่อยากได้ของรางวัลนะคะ
ใช่
กติกาไม่ยากค่ะ เพียงแค่มาเขียนชื่อนะคะ ในคูปองของเรานะคะ แล้วก็หย่อนนี่เลยที่กล่องใบนี้ เดี๋ยวเรามาจับแล้วก็แจกเลย ไม่ต้องเล่นเกมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแค่เขียนชื่อเลย
ใช่ค่ะ ของรางวัลของเราวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 7 อย่างนะคะ นั่นก็คือกรอบรูปนะคะ ถ้วยซุปเปอร์แวร์ เสื้อ ร่ม กระเป๋าโน้ตบุ๊ก แล้วก็ยังมีหมอนผ้าห่มนะคะ และรางวัลใหญ่ที่จะแจกในวันนี้นั่นก็คือ พัดลมนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง สีม่วงอันนี้รับไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าภาษีใดๆทั้งสิ้นนะคะ แจกให้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
อ่ะใครที่ได้ยิน
เดี๋ยวตอนนี้
และอยากจะมาร่วมจับรางวัลกับเรานะคะ เสียเวลานะคะ เดินมาเขียนชื่อแค่เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจับและแจกให้เลย เอาไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะนี่นะคะ เราจะมีคูปองขาวๆใบเล็กๆแบบนี้นะ
ท่านต่อไปคุณอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมคะ
มาแล้วคุณระวังนะคะนะคะอ่ะเด็กหญิงกฎชกรทองดีค่ะ
โอเค โอเคอยู่ตรงนี้ต่อไปค่ะคุณวันนี้ดาแก้ว ได้ไหมคะได้แล้วมั้งแก้ว อ่ะท่านต่อไปค่ะ ตอนนี้กี่ท่านแล้ว
คุณวิทยาจันเชื้อค่ะ คุณวิทยาจันเชื้ออยู่ไหมคะ คุณวิทยาอยู่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ยคะพี่หล่อขนาดนี้ดิฉันว่าใช่อ่ะ
ใช่ไหมคะ ต่อไป คุณสุนทรีแก้วปัน แก้วปัน สักอย่าง อยู่ไหมคะ อยู่ไหม อ้าวมา
ท่านต่อไปนะคะ เด็กหญิงวาสนาทองมีค่ะ
คนละหนึ่งดอกจะมีผู้โชคดีหนึ่งท่านที่สามารถไขและเปิดลูกกุญแจนี้ได้ ส่วน9ท่านที่เหลือไม่ได้ของรางวัลใหญ่เดี๋ยวมีนาฬิกาให้นะคะทุกท่านเลยได้ของรางวัลแน่นอนแม่กุญแจตัวจริงอยู่นี่ให้ดูก่อนนะคะว่ามีตัวจริงมีเขาอยู่นี่ค่ะตรงนี้ให้ประชาชนอยู่ด้วยคุณอันนี้คือดอกจริงนะคะไขออกได้จริงนะคะ
เฮ้ยโย เต๊ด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 ดูดิทำงานจนฝนไม่กล้าตกเลยอ่ะ
ไปแล้วนะคะที่ฉันใส่ลงไปในนี้แล้วนะ หากันเอาเอง
เขย่าขอบคุณ
หมุนตัวด้วยเขย่าเขย่าเขย่าหมุนตัวหมุนตัวหมุน
โกหกอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว
มันจะเล่นอีกผลมาแล้ว
ได้ไหมคะเสียบไปเลยได้ไหมคะพี่ให้เวลาน้องอีก30 นาทีให้อีก1 ชั่วโมงได้ไหมคะได้ไหมไม่ได้ไม่ได้กุญแจใส่นี่เลยค่ะแล้วของไปเลยนะขอบคุณค่ะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เย้ยัง ไม่ได้ เอามาคนต่อไป โอ้มามามาเสียงพี่คะมาเลยค่ะแทงเข้าไปลึกๆเลยนะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับบ้านเลยกลับบ้านเออเย่ยังเออ
พี่คะถ้าพรุ่งนี้ว่าง5 โมงเย็นไปเจอกันที่ร้านไทยมาร์ทอันนี้ของรางวัลเล็กถ้าอยากได้ของรางวัลใหญ่พรุ่งนี้ตู้เย็น2 ประตู2 เครื่องพัดลมอีก10 ตัว ไปเจอกันได้ตอน5 โมงเย็นนะคะถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะก็ไปเจอกันได้ หนักมากพูดเลย โอเครับไปเลยดีใจด้วยค่ะ เย้
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งสาวสวยนั่นเองค่ะเราไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อจารุรักษ์ค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น
ชื่อเผา
พี่เผา วันนี้นะคะเราสองคนค่ะก็มาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกเนาะอยากรู้ว่าถ้ามาพิษณุโลกนี่ของกินที่ต้องไปกินเลยพลาดไม่ได้คืออะไรคะ
ไม่ได้เลยคืออะไรเอ่ย
ขึ้นชื่อเลยอะเอาแบบขึ้นชื่อเลยของกินที่นี่
ต้องแวะไปพิษณุโลกต้องนึกถึง
ใช่มีอะไรแนะนำเราสองคนไหมคะ
ที่กินที่เนี่ยเหรอ
ใช่
พี่เขาบอกว่ามีเยอะมากตอนนี้กำลังนึกอยู่ว่าอะไรที่เด็ดที่สุดนะคะ
มีไหมคะ
มากพี่กินส้มตำ
ส้มตำคือจะบอกว่าส้มตำจังหวัดไหนก็กินค่ะไม่เหลือค่ะนะคะเอาละค่ะและถ้าพี่เผาเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้1เครื่องแบบตอนนี้เลยเอาฟรีๆไปเลยอยากได้อะไรคะ
เดี๋ยวเราสองคนจะเสกขึ้นมาให้นี่
อยากได้อะไรคะ
อยากได้อะไรเอ่ยตอนนี้
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าโอ้อย่างว่าเนาะช่วงนี้หน้าฝน
แล้วก็ปกติโดนใช้ซักผ้าอยู่ที่บ้าน
ใช่
หลายคนไง
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพี่เผาอยากได้ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในฝันพี่เผาอยากได้แบบไหน
อยากได้เกี่ยวกับบริการหรือว่าอยากได้บรรยากาศในร้านเป็นแบบไหน
ของเยอะอะไรอย่างเงี้ย
บริการดี
ๆแล้วมีอะไรไหม
ฮะ
มีอะไรอีกไหมบริการดีๆแล้วไงอีก
คนขายหล่ออะไรอย่างเงี้ย
หมูไม่ต้องครับ
อยู่แล้ว
บริการดีๆแล้วอยากได้แบบเดิน
พูดเพราะๆอย่างนั้นนะใครก็อยากซื้อใช่ไหม
ใช่ใช่โอเคพี่เผาอยากได้ร้านที่แบบว่าบริการดีๆพูดจาเพราะๆนะคะจะได้กลับไปใช้บริการอีกเนาะนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เผามากนะคะที่สละเวลาให้เราสองคนสัมภาษณ์นะคะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปไหนต่อติดตามกันได้เลยบาย
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณป้าอยากได้ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบในฝันคุณป้าอยากได้แบบไหนคะ
อยากได้แบบพนักงานดูแลดี สวย
สวยพนักงานต้องสวยด้วยนะคะผู้ชายไม่เอา
ผู้หญิง
ประมาณนี้ และอะไรคะ ของเยอะใช่ไหมในร้านต้องมีของให้เลือกเยอะๆใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้เอาเป็นว่าคุณป้าบอกว่าอยากได้ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีพนักงานดูแลดีๆ แล้วก็พนักงานสวย แล้วก็รวมถึงมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เลือกเยอะๆเลยค่ะโอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาคุณป้าไปซื้อกันไหมคะ งั้นไปกันเลยดีกว่าค่ะขอบคุณนะคะ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะสองสาวมินาซังค่ะ ก็พาทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่ร้านไทยมาร์ทสาขาจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โอ้โห เรียกว่าที่นี่เป็นร้านเขาชื่อร้านไทยหมาก เป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่แบบคุณดิฉันเข้าไปแล้วแบบตะลึงงึงงันเลยอ่ะ
บรรยากาศในร้านนะคะ เรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากเหมือนเรามาเดินห้างสรรพสินค้า
นึกว่าอยู่พารากอนค่ะคุณ
ขนาดย่อมเลยนะ หูยไฮโซ
โอ้โห อยากจะบอกว่าเดินเข้าไปนี่มีสินค้าทุกอย่างที่แบบเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วขอบอกว่ามีโชว์แทบทุกรุ่น
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าด้านในนะคะ จะใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนเดี๋ยวตามเราสองคนไปดูกันเลยค่ะ ร้านใหญ่สุดๆเลย
ไปดูกันต่อดีกว่าค่ะ
เอ๊ะสบายไปไหม ดูสิเอาเปรียบมากเลยปล่อยเราไปเดินคนเดียวอ่ะ
ดิฉันนึกว่ามันเป็นบ้านกับคุณแม่
เอาละค่ะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็แวะมาดูกันได้เลยค่ะ ที่ร้านไทยมาร์ทสาขาจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง
ฉันอยากรู้จักเจ้าของแล้วว่าเธออยากรู้ว่าเขาเป็นใคร เดี๋ยวเราจะต้องมีพาไปรู้จักแน่เลย
แน่นอนค่ะนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะสองสาวมินาซังพามาตะลุยไทยมาร์ทที่พิษณุโลกแล้ว และเราสองคนจะพาไปตะลุยที่ไหนกันต่อติดตามกันได้ในมินนะซังตะลุยชุมชน รางวัลใหญ่แบบนี้นะคะ เราขาดท่านนี้ไปไม่ได้แน่นอนค่ะนะคะ ขอเรียนเชิญคุณธเนศตั้งศรีสุขรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดเป็นผู้จับรางวัลค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ5รางวัลนะคะกับรางวัลพัดลมมิตซูบิชิอิเล็กทริกนะคะขนาด 12 นิ้วค่ะ เชิญ
ค่ะ5 รางวัล5 รางวัลมาลุ้นกัน
ได้มาแล้วนะคะ1รางวัลนะคะ2รางวัลค่ะ
ตื่นเต้นไปไหม
3รางวัลค่ะ4รางวัลค่ะ รางวัลสุดท้ายค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องๆเตรียมพัดลมไว้เลยนะคะ
ท่านแรกนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะ
และ ผู้โชคดี ที่ได้รับ ตู้เย็นมิตซูบิชิ ขนาด2ประตู นั่นก็คือ คุณ
ผู้หญิงผู้ชายครับคุณ
คุณณัฐพงษ์น่วมดีค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะสองสาวมินาซังค่ะก็อยู่กันที่บริเวณหน้าร้านไทยมาร์ทนั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะต้องบอกคำอำราเมืองพิษณุโลกค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้ค่ะเราก็เรียกว่าสนุกสนานกันมากเลยนะคะตลอดเวลา3วันที่เราได้ไปตะลุยชุมชนกันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงตอบรับจากประชาชนทั้งหลายที่อยู่ที่พิษณุโลกน่ารักมากๆเลยเอาเป็นว่านะคะอยากจะรู้ว่าเราจะไปจังหวัดไหนต่อเนี่ยต้องตามไปดูสองสาวมินาซังค่ะ
ใช่แล้วละค่ะแล้วเจอกันที่จังหวัดต่อไปกับมินาซังตะลุ
ยชุมชน